หน้าเราไม่ขยับเลยนะคะ
ลงมาแล้ว
เอาเราจะเหยียบไหมคะเนี่ย เราจะเหยียบไหมคะเนี่ย
ไม่เหยียบมันไว
ไม่ขยับเลยนะคะ ไม่ขยับเลย
เฮ้ย เออ เออ ลิงไม่กินกินเองเหอะ
ลิงไม่กินเลยนะคะลิงอิ่มว้ายน้องคะน้องมาเอากล้วยมากล้วยมา
กล้วยกล้วย
เปิดแล้วยื่นให้เลย มันไม่กัดหรอก
เอาหนู หนูเอาหนู หนู
ประเคนให้อย่างนี้
หนูไม่เอาเลยหนูอ่ะหนู
คันนู้นดีกว่า
มันอาจจะอยากเล่นกับคนนะ
หนูไม่เอาเลยว่ะหนูไม่ดิ
ขอทิ้งเปลือกก่อน
หนูยังไงเนี่ยหนูอิ่มเลยอะค่ะ
อิ่ม
ให้มันเยอะ
คือมันน่าท่องเที่ยวขึ้นเยอะมากเลยค่ะเอาคนที่กินเองนะคะ เพราะว่าลิงน่าจะอิ่ม
ไว้หลังๆดีกว่า
โอ้กระโดดดิชำนาญ
กล้วยจะทิ้งเปลือกกล้วยหล่นนี่ไงเป็นหวีกล้วยเขาไม่เอาเลย เออน่ะยังไม่กินเลย
โอ้โห
กล้วยยังไม่เอาเลยกล้วยยังไม่เอา
<laughs>
เราไปเก็บเราไปเก็บกล้วยละ นี่เป็นหวีไปเลย
ตัวใหญ่
เฮ้ยเราจะไปเก็บกล้วยเอากล้วยมาแล้วไม่กินแล้วมานี่
น่ารักจังเลยอ่ะตัวแดง
หวีไม่เลยเลยหนูหวีไปเลยไม่กินเลยคนกินเองก็ได้
ไม่กินเลยลิงอิ่มอะค่ะ
ตัวแดง
ไม่ขาชาไม่จะลงได้ไหม
โอ้โหน่ารักเลยอะค่ะเยอะมาก
เขาไปเจอลิงแบบนี้แล้วเขาเห็นแค่หางนี่เขาตกใจเลย ก็เชื่อ
ไป
ไปนั่งไปนั่งก็ตกใจละ
น่ากลัวอยู่นะมันเหมือนงูเนาะ
โอ้วิวทิวทัศน์นะคะ วิวทิวทัศน์นะคะสวยงามมากนะคะ
มันเหมือนไอ้นี่ไงชากินแล้ว
แม่นๆนะ
โอ้ เฮ้ยดูนี่ไงมันมาเนี่ยมาพอดีเลย
โอ้ฮะ
เนี่ยดูมันเอากล้วยเขาไปแล้ว มันกินกล้วยเขาแล้วเห็นไหมมันกินกล้วยแล้ว
อะไรวะ
ดูไข่มันดิ เอ้าไปดูอะไรไปดูไข่
ทำไมพี่พูดไปไหนนะหนูกำลังเห็น
โอ้ยไหลไหลไหล
กล้วย
อุ้ยมันกินกล้วยเขาหมดเร็วมากเลยอ่ะ
หนูกำลัง
ดูอยู่ไปดูอยู่ไปเอาดูไปโยนใส่
เฮ้ยดูหนูตัวนี้นะคะ หนูตัวนี้กินนะคะ
เปล่า
อ๋อจ้าเอ้ย
อยากโยนบ้างอ่ะ
ไอ้มากินโชว์ดิ
เอากล้วยข้างหลัง
กินโชว์กินโชว์
โดโดก็หมัวให้เก้าหญิงโยนโยนโดโยนโยนไอ้เก้าหญิงจะโยนเปิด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 
กินกินกิน ไปเอาปิดลงอย่างงี้
โยนไงอะ
เปิดอีกเปิดอีกเอาเปิดเลย
ไม่กระโดด
เปิดอีกเปิดอีก อะไรอะ